พยายามอย่าคิดไปไกลนะครับผมไม่งั้นคุณจะเสียสตินะฮะโอเคคนที่ชอบคิดลึกนะครับตั้งสติให้ดีๆตั้งสติให้ดีๆนะฮะมองให้มันดูดีว่ามันคืออะไรนะฮะมึงอย่าคิดไปลึกแล้วกัน โอเคครับผมสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง iOATChannel ครับผมก็ในคลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆไปดูภาพภาพหนึ่งนะฮะซึ่งเป็นภาพที่ทำให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยต้องคิดไปไกลถึงนอกอวกาศเลยนะครับผมมันจะเป็นภาพที่แบบว่าเป็นภาพที่ถ่ายรูป แต่เป็นภาพที่ทำให้เราคิดเยอะมากๆนะฮะ ซึ่งมันจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราพาเพื่อนๆ ไปดูแล้วกันนะฮะแต่ต้องขอบอกไว้ว่าพยายามอย่าคิดไปไกลนะครับผมไม่งั้นคุณจะเสียสตินะฮะโอเคก็สำหรับในคลิปนี้อย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้กับผมด้วยแล้วกันนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดู คลิปกันได้เลยแล้วกันนะครับผม ภาพแรกครับผม เป็นภาพถ่ายรูปนะฮะผู้หญิงสองคนนะ <laughs> ถ้าเกิดว่าเราคิดลึกๆนะครับผมเพื่อนๆคิดว่าอาจจะมองเห็นอะไรบางอย่างนะครับที่ ไม่แบบว่ามัน ทำให้เราคิดลึกได้นะฮะเราต้องสังเกตดีๆนะฮะแต่ถ้าสังเกตดีๆนะฮะ มันก็เป็นภาพเซลฟี่ปกตินะฮะ แหมเขาแค่ถ่ายรูปเซลฟี่อย่างนี้เฉยๆแค่นี้ครับมันก็ไม่ได้มีอะไรนะ <laughs> ภาพอะไรวะเนี่ย อ๋อ อันนี้แค่ ดวงตาคนนอนตะแคงแล้วเขาก็ถ่ายรูปตอนมืดๆนะครับผมมันคือดวงตานะฮะอันนี้ก็เป็นขนตา มันไม่ได้เป็น อะไรมากนอกจากนี้เลยนะไม่ได้เป็นเลยนะฮะคิดไปเองใช่ไหมอย่าคิดลึกอย่าคิดลึกบอกแล้วไงว่าอย่าคิดลึก อันนี้มันภาพอะไรวะเนี่ย <laughs> ทำไมมันใหญ่ขนาดนี้นะครับเนี่ยท่านผู้ชม มันน่าจะเป็นมันสำปะหลังนะเนี่ย <laughs> โอ้ยมีเส้นด้วยมีเส้นด้วย มันใครวะใหญ่จังเลย <laughs> สำหรับคนที่ชอบคิดลึกนะครับตั้งสติให้ดีๆตั้งสติให้ดีๆนะฮะมองให้มันดูดีว่ามันคืออะไรนะฮะมึงอย่าคิดไปลึกแล้วกัน <laughs> อะไรวะเนี่ย โอ้โห อะไรวะ เดี๋ยว อ๋อ เขาแค่ถ่ายรูปนะฮะผู้หญิงสองคนหนึ่งยืนอยู่แล้วก็ผู้หญิงเสื้อขาวเนี่ย นั่งบนโต๊ะนะครับแล้วก็ทำมือสองไปอย่างนี้โอ้ไม่ได้คิดอะไรคิดลึกหรอ เฮ้ย ท่าเซลฟี่เขาสุดยอดจริงๆผมคิดลึกไปเยอะแล้วนะเนี่ย โอ้โห โอ้โห อะไรครับเนี่ย โอ้ยอะไรเนี่ย คลิปนี้มันจะติดเหลืองไหมเนี่ยท่านผู้ชม โอ้ยมันไม่มีอะไร มันไม่มี มันเป็นแค่หมูครับหมู3ตัวกินอาหารนะฮะแล้วก็ถ่ายรูปแค่นี้อันนี้ก็คือลูกหมูเนี่ยเห็นไหมลูกหมูเนี่ยไม่มีอะไรเนี่ยไม่มีอะไรเลย คิดไปเองทั้งนั้น มองให้เป็นศิลปะ เพื่อนๆนะครับคลิปนี้ภาพนี้ต้องมองให้เป็นศิลปะนะครับ มันก็ไม่ได้มีอะไรนะ มันแค่โซฟาติดกันเฉยๆ คิดไปเองคิดไปเองคิดไปเองใช่ไหมล่ะโอ้โห ใครเป็นคนช่างคิดวะเนี่ย โอ้อะไรวะ มันคือภาพอะไรอ๋อนิ้วโป้นิ้วโป้มันบาด มันก็ช่างทำเนาะมันก็ช่างบาดแต่มันบาดตรงนิ้วตรงนี้นะเพื่อน มันบาดนะฮะมันบาดตรงนี้นะฮะ มันก็ช่างคิดทำเนาะ มันบาดอะไรตรงนี้วะ มันใช่ภาพอันนี้หรือเปล่าท่านผู้ชม ภาพอะไรเนาะมันคืออะไรเนี่ย มันไม่ใช่ครับผมมันเป็นคนจองครับจังหวะคนถ่ายรูปพอดีครับผมท่านผู้ชม มันไม่ได้มีอะไรคิดไปเยอะนะเราเนี่ยอย่าคิดเยอะอย่าคิดเยอะ แล้วเพื่อนๆคิดว่ามันเป็นภาพอะไรอ่ะ ฮะ ถ้าไม่ใช่ภาพคนรูปจามเพื่อนๆคิดว่ามันเป็นภาพอะไร <laughs> อะไรวะ ยอมใจดีวะภาพนี้ไม่ได้ดูทะลึ่งนะ <laughs> มันแค่เป็นหน่วยผลไม้ชนิดหนึ่งเท่านั้นเองมันไม่ใช่อะไรคิดว่าอะไร เพื่อนๆคิดว่ามันเป็นอะไรถามจริงถามจริงคิดว่าเป็นอะไรหน่วยผลไม้สองลูกติดกันเฉยๆคิดว่าเป็นอะไร ไปไกลหยุดคิดเดี๋ยวนี้หยุดคิดก่อนมองให้ดีๆมองให้ดีๆนะ <laughs> อะไรครับเนี่ยอันนี้เป็นปลาดาวนี่หว่า คือรูปภาพผมรู้จักปลาดาวอันนี้ปลาดาวแต่ไอ้ข้างมันคืออะไร ฮะ ไอ้สี่ฉากไอ้แฉกเนี่ยห้าแฉกนี่มันคืออะไร <laughs> แล้วทำไมมันเป็นอย่างนั้นนะท่านผู้ชม นี่ไม่ใครรู้ ทำไมมันเป็นอย่างนี้วะมันทำให้ผมคิดไปไกลมากเลยคิดไปสิ่งที่เราแบบ โอ้โหถ้าเกิดว่า คนเรามีสิ่งนี้ห้าแฉกแบบนี้น่ะ มันจะเป็นยังไง <laughs> โอ้ ปวดหัว ปวดหัวครับปวดหัว <laughs> อะไรวะเนี่ย มันคืออะไรท่านผู้ชมเดี๋ยว แป๊บนึงนะ ขอจ้องใหม่ขอจ้องใหม่ ขอจ้องใหม่ มันคือโคมไฟ ผมก็มองตั้งนานนึกว่าเป็นคืออะไรโคมไฟ โคมไฟโคมไฟ โคมไฟโคมไฟ มันคือโคมไฟ <laughs> ผมนั่งเพ่งตั้งนานโคมไฟแล้วเนี่ย เป็นฐานโคมไฟอ่ะ มองตั้งนาน โอ้ภาพนี้ ปวดตา ต้องมองแล้วมองอีกนะครับท่านผู้ชมสำหรับภาพ24ภาพนะฮะซึ่งในบางภาพนี่อาจจะไม่ผมอาจจะไม่เข้าใจก็เลยไม่ได้เอามาให้เพื่อนๆดูนะฮะ จากเว็บไซต์ที่ผมเอามาเนี่ยก็คือชื่อ custom.com นะครับผมก็สามารถไปดูได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ตอนนี้ไว้ให้แล้วกันนะครับผมซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆรำคาญก็สามารถไปดูได้นะฮะ ขอบอกกันว่านะครับก่อนที่จะดูนะครับตั้งสติให้ดีๆว่าสิ่งนั้นดูแล้วมันคืออะไรนะครับผมเดี๋ยวมันจะเป็นแบบผมนะครับคิดไปไกลเรื่อยๆนะครับผม โอเคครับผมก็สำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีคลิปอะไรสนุกเฮฮาสนุกสนานนะฮะ ส่งเรื่องราวมาที่แฟนเพจ iOATChannel ก็ได้นะครับผม โอเคครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับผมตอนนี้นะฮะช่องของผมนะครับ 1,400 ซับแล้วนะครับขอขอบคุณมากๆที่กดติดตามให้กับผมครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกันนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับผมบ๊ายบาย Let's go.